กลับมาช่วงที่สองของเรานะคะกับข่าวคราวของพี่สุนารี ราชสีมานั่นเอง เห็นบอกว่าเกือบจะต้องเลิกกับแฟนหนุ่มอย่างวาวเตอร์เอ่อวาวเตอร์เลยนะคะเป็นเพราะว่าเจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยทำพิษค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะจนเกิดการระบาดรอบที่สามแล้วที่กำลังหนักจนทำให้ต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตความปลอดภัยการรักษาความสะอาดของตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะคะอย่างคู่สามีภรรยาอย่างคุณสุนารี ราชสีมาแล้วก็แฟนหนุ่มวาวเตอร์ซึ่งโควิดเนี่ยเป็นเหตุนะคะถึงขั้นเกือบทำให้เลิกกันเลยเพราะว่าระวังมากเกินไปค่ะทีมข่าวก็เลยติดต่อไปยังนักร้องสาวนะคะโดยเธอก็เผยว่าตอนที่โควิดเพิ่งเข้ามาใหม่ๆครั้งแรกเนี่ยตัววาวเตอร์เองเขาก็ไปทำงานที่สวิตเซอร์แลนด์และเขาก็กลับมาที่ไทยเราก็ส่งรถไปรับให้เปลี่ยนเสื้อผ้าทำความสะอาดทุกอย่างก่อนเข้าบ้านซึ่งแรกๆเขาไม่เข้าใจถึงขั้นนอยเลยเราก็เลยอธิบายให้เขาเข้าใจแล้วก็ทำตามจนเคยชินเพราะว่าเราเนี่ยจะเข้มงวดมาก
มันก็ตอนที่โควิดเข้ามาใหม่ๆตอนไอปีแรกครั้งแรกเลยที่เข้ามาซึ่งตอนนั้นน่ะพอโควิดเริ่มเข้ามาเนี่ยวอลเตอร์เขาไม่ได้อยู่ในประเทศไทยไง
อืม ค่ะ
เขาไปสอนสกีที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเขาเขาจะต้องไปไปอยู่ที่นั่นถึงสามเดือนแต่เขาไปได้เดือนกว่าๆนี่แหละแล้วก็โควิดก็เข้ามาแบบเข้ามาบ้านเรานะช่วงช่วงนั้นน่ะแล้วแล้วมันก็เป็นประจวบเหมาะกับวอลเตอร์เขาเขาไปอยู่ที่สวิตแล้วเขาก็ไม่สบายไง
ค่ะ อืม
ไปแล้วเขาก็แบบเหมือนเขาเหงาเขาอะไรเขาก็เลยเขาก็เลยกลับอ่ะพอมาถึงบ้านเราก็พี่ก็แบบ strict มากเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าโควิดมันรุนแรงแค่ไหนแล้วจะอยู่กับมันยังไงจะอะไรยังไงเพราะครั้งแรกก็ตื่นตูมพอสมควรอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยเรียกแท็กซี่ประจำที่เคยใช้บริการอ่ะเราจะไม่ไปรับเขาเองก็ให้แท็กซี่อ่ะเตรียมรองเท้าไปเปลี่ยนให้เตรียมเสื้อผ้าไปเปลี่ยนให้ชุดที่เขาใส่อ่ะต้องเก็บใส่ถุงตั้มเก็บใส่ถุงเลยนะแล้วก็กระเป๋ากระเป๋าล่างอะไรทุกอย่างเตรียมแอลกอฮอล์ให้ไปฉีดทุกอย่างหมดเลยพอมาถึงหน้าบ้านเราก็ยังไม่ให้เข้าบ้านนะปกติเจอกันปุ๊บมันก็ต้องมี kiss มี hug มีกอดอะไรเงี้ยเนาะปรากฏว่าก็ บอกว่าเอออยู่ยืนอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วก็ล้างเอาสายยางมาล้าง
อืม
เขาแล้วก็แอลกอฮอล์เขาก็เลยบอกว่า อยู่เขาบอกว่าพี่อ่ะกังวลเกินไปเราก็เลยบอกว่าฉันไม่รู้ฉันกลัวเขาบอกว่าเขาไม่เป็นอะไรหรอกเพราะว่าเขาแข็งแรงเขาก็นอยเขาก็นอยเข้าบ้านไปแล้วจนแบบว่าจนว่าพี่ก็คิดแล้วจะทำยังไงนะถ้าแบบเขาก็ดูงอนเราอะไรอย่างงี้พี่ก็เลยคิดได้เออเดี๋ยวรับหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษดีกว่ามาให้เขาอ่านก็วันรุ่งขึ้นพี่ก็จัดแจงรับหนังสือพิมพ์โน่นนี่นั่นแล้วก็รับให้เขาพอเขาอ่านประมาณวันสองวันก็เห็นขำ มันลงถี่มากอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้รายละเอียดทุกอย่างว่ามันเอออันตรายมันไปขนาดไหนแล้วตอนนี้อะไรเงี้ยเขาก็เดินเข้ามาหาเราบอกว่าจะมีจะมีแมสไหมจะมีแอลกอฮอล์แบบฉีดให้ไปแล้วยังบอกเข้มงวดมากใช่เพราะว่าพี่ไม่ให้ใครออกบ้านเลยค่ะทุกคนอยู่ในบ้านหมดเลยให้อยู่ที่บ้านพี่เป็นหน่วยกล้าตายคนเดียว
อืม
พี่เป็นคนออกไปซื้ออาหารซื้อกับข้าวเพราะว่าพี่รู้ว่าพี่จะต้อง take care แล้วก็ดูแลแล้วก็เข้มงวดและ strict ตัวเองแค่ไหน
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ